Three, two, one, let's go!
การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ COVID -19 รูปแบบออนไลน์ด้วยความร่วมมือร่วมใจของครูปฐมวัยกับการจัดการเรียนการสอนที่ต้องเปลี่ยนแปลง โดยมีเทคโนโลยีเข้ามาเป็นสิ่งสำคัญของชีวิตและการพัฒนา การเรียนออนไลน์ผ่านเทคโนโลยีที่เป็นจริงได้ในวันนี้ ก็เพราะความพร้อมและการพัฒนาของเทคโนโลยี เฉพาะการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการศึกษา ทำให้การศึกษาเกิดนวัตกรรมการเรียนรู้แบบใหม่ ที่ไม่เคยคาดคิด เกิดการร่วมมือกัน ระบบการศึกษาที่ต้องปรับตัวพัฒนานวัตกรรม เปลี่ยนการเรียนออฟไลน์มาเป็นออนไลน์ ทั้งนี้เราต้องคำนึงถึงความพร้อมของผู้เรียน และร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนาต่อไป มาชมสื่อนวัตกรรมและการจัดการเรียนการสอนกันค่ะ
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอปะตักหุนหันทอทานเข้ามารอ ทอนางมันโทหน้าขาวทอผู้เท่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องมีมนต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรัง ฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอมาคึก คักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้ารอจุราท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกคูกตาโต
อุปกรณ์พร้อมหรือยังคะ ใครพร้อมแล้วจะไปทำกิจกรรมร่วมกันเลยนะ
พร้อมหรือยังนะ
ติ๊กตอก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  อันดับแรกเราทำอะไรก่อนคะคุณติ๊ก
เด็กๆหยิบแก้วมานะคะ แล้วก็เตรียมน้ำเปล่าที่เตรียมมาไหนน้ำเปล่าอยู่ไหนเอ่ย
น้ำเปล่า
นะคะ เพื่อที่จะเทใส่ในแก้วนะคะ แก้วที่ครูเตรียมไว้ใสๆเพราะต้องการให้เด็กเห็นว่าคุณครูจะใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูนัดดาวก็มีสีผสมอาหารหลายสีค่ะ สีแรกคือสี ที่เตรียมมาคือสีอะไรคะ
สีส้ม
สีส้ม สีที่สองสี
เขีย
เขียว
ว
สีที่สามสี
ชมพู
สีเหลือง
และ สีแดง
และสีแดงมีทั้งหมด5สีนะคะ
เอาสีอะไรดีล่ะ
เด็กๆช่วยเลือกหน่อยสิคะว่าจะเอาสีอะไรดีนะ
อยากได้สีอะไรอยากให้ครูผสมสีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
สีเขียวค่ะใครตอบก่อนผสมสีนั้น แน่สีเขียวนะขออนุญาตใส่สีเขียว
สีเขียวกันนะ สีเขียวจริงเปล่านะไหนคุณครู
อุ้ย แต่คุณติ๊กบอกอยากได้สีแดงด้วยอ่ะ
เอาเด็กๆลองเป่าสิคะ โอ้ของคุณครูก็ใหญ่ไปเริ่มเทิ่มเลย เด็กๆดูนะนี่คุณครูปูกับคุณครูทัดดาวเป่าละโอ้ ทำไมลูกใหญ่อย่างนี้ล่ะ ของน้องออนเป็นไงคะ
เอ๊ะถ้าเกิดว่า เรามีแต่น้ำยาล้างจาน แล้วมันไม่เกิดฟองเราจะทำยังไง
โอ้ ลืมอันนี้นะ
เราจะทำยังไงลูก เราจะทำยังไงคะไหนของใครไม่เกิดฟองบ้างคุณครูอยากรู้ ของใครไม่เกิดฟองเอ๊ะเพราะอะไรถึงไม่เกิดฟองนะ เพราะอะไรถึงไม่เกิดฟอง ของคุณครูเกิดฟองน้อยใช่ไหมคุณครูจะเติมอะไรลงไป
เติมน้ำยาล้างจานค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะลองเติมน้ำยาล้างจานไปนะคะ
ลองดูซิลองดูซิ
โอ้
โอเคเนี่ยอันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ถ้ามาโรงเรียนเมื่อไหร่คุณครูมีแบบนี้เตรียมให้ นะคะ โอ้ยสนุกกันใหญ่เลย อ่ะกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงสนุกไหมเอ่ย กิจกรรมของเราวันนี้นะคะ หลังจากนี้ให้เด็กๆไปลองเล่นดู มีการบ้านส่งด้วยค่ะ ให้เด็กๆวาดภาพวาดรูปกิจกรรมของวันนี้ ให้เด็กๆวาดรูปกิจกรรมของวันนี้ มี1อุปกรณ์เด็กๆวาดมามีอะไรบ้าง 2วาด ขณะทำกิจกรรมเด็กๆเป่าออกมาเนี่ยเป็นฟองเนี่ยมีลักษณะยังไงฟองของเรานะคะ ทำได้ไหมเนี่ย วาดกี่อย่าง 2 อย่าง 1วาดอุปกรณ์ 2วาดภาพฟองสบู่ที่มันออกมาที่เราทำกิจกรรมนะคะมันออกมาในรูปลักษณะของฟองเป็นยังไง เล็กใหญ่มีสีไหมนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งไปในไลน์ของแต่ละห้อง น้องกูเกิลตั้งใจมากเลย น่ารักจัง สำหรับกิจกรรมวันนี้ให้เด็กๆออกไปเล่นนอกบ้านได้ค่ะ
คุณครูจะออกไปแล้วนะคุณครูจะออกไปแล้วนะ
เพราะคุณครูอยากให้ไปเล่น เห็นไหมไม่มีใครอยู่ข้างในห้องเลย
จะออกไปเล่นข้างนอกแล้วนะบ๊ายบา ย
จะไปแล้วนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เด็กๆ กับคุณตาช่วยกันคิดว่า จะใช้หนวดยาวเล่นอะไรได้บ้าง เดี๋ยวนี้คุณตาไม่เหงาอีกแล้ว คุณตาสนุก เด็กๆ ก็สนุก คุณตามีความสุข
ว่าเธอจะทำยังไงก็ตาม เขาก็จะไม่เล่นน้ำในสระว่ายน้ำ เพราะเขาคิดถึงตอนที่ได้เล่นน้ำในแม่น้ำกลางป่าในแอฟริกา กับครอบครัวของเขา
บูรณาการกิจกรรมให้เด็กได้พัฒนา ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม ด้านสติปัญญา รวมไปถึงความมีวินัยและคุณธรรม